อีกหนึ่งอนิเมะสุดเทพแห่งยุคครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่นับ Attack on Titan ที่ก็ไม่อยากจะเอาไปเทียบนะครับ เพราะว่ามันเป็นคนละแนวกัน jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในใจของผมไปแล้วก็ได้ครับ ด้วยธีมเรื่องที่มีความ horror ผสมกับแอคชั่นสไตล์โชเนนที่ดุเด็ดเผ็ดมัน บางครั้งเนี่ยก็ทำให้นึกถึงการ์ตูนสมัยเด็กๆ อย่างนูเบเมือสูรล่าปีศาจเลยเลยครับ มันก็มีกลิ่นคล้ายๆกันอยู่บ้างนั่นแหละ แต่ว่ากลับมาที่จูจูสึกันดีกว่าครับ หลังจากที่ซีซั่นแรกจบไปก็มีฉบับฉายโรงที่ใช้ชื่อว่าภาคเซโร่ครับ เข้าฉายคั่นระหว่างที่รอซีซั่นสองที่มีข่าวว่าจะเริ่มฉายในปีหน้าครับ ก็ตามชื่อนั่นแหละครับ ภาคเซโร่นี้เนี่ยจะเล่าเรื่องก่อนตัวอนิเมะซีซั่นที่หนึ่ง เป็นเรื่องราวของโรงเรียนไสยเวทก่อนที่จะเจอกับอิตาโดริยูจิ โดยในภาคนี้เนี่ยจะโฟกัสไปที่ตัวของโอคัตสึยูตะครับ เด็กหนุ่มมัธยมปลายร่างกายบอบบางขี้โรคแถมยังมีบุคลิกท่าทางเชื้อเชิญน่าแกล้งครับ แต่ว่าใครที่มาบูลลี่ยูตะนั้นกลับต้องประสบกับเหตุการณ์สะเทือนขวัญเมื่อมีอะไรบางอย่างจากเงามืดตรงเข้าทำร้ายเหล่าอันธพาลจนอาการสาหัส เรื่องราวนี้เนี่ยก็ลอยไปถึงหูของโรงเรียนไสยเวทครับ ที่เขาก็ได้ส่งมือดีที่สุดอย่างโกโจซาโตรุมาตรวจสอบพื้นที่ครับ ก่อนจะพบว่าตัวโอคัตสึนั้นกำลังถูกรังควานด้วยปีศาจคำสาปขนาดใหญ่ ชื่อของคำสาปนั้นก็คือโอริโมโตะริกะ เพื่อนสมัยเด็ก เธอนี่แหละครับคือต้นเหตุของเรื่องราวอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด แต่เด็กสาวนั้นกลายมาเป็นคำสาปได้ยังไง แล้วทำไมเธอถึงเกาะติดโอคัตสึอยู่ไม่ห่าง เด็กหนุ่มขี้โรคจึงถูกรับเข้ามาอย่างโรงเรียนสายเวท เพื่อฝึกฝนตัวเองและหาวิธีคลายคำสาปของลิกะที่ติดตัวอยู่ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ติดตามต่อได้ใน jujutsu kaisen ซีโร่ครับ ออเดิร์ฟสุดอร่อย แต่ว่าให้น้อยไปหน่อยครับ นี่น่าจะเป็นคำจำกัดความของmheemovieที่ให้กับ jujutsu kaisen ซีโร่ภาคนี้ครับ มันมีทั้งส่วนที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบปนๆกันไป ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้อ่านฉบับมังงะของเรื่องนี้เลยแม้แต่เล่มเดียวครับ เพราะอยากจะเก็บเซอร์ไพรส์ไว้ดูในเวอร์ชันอนิเมะอย่างเดียวมากกว่า สาเหตุเนี่ยก็เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคทองของแอนิเมชันจริงๆครับ โดยเฉพาะกับสตูดิโอที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้อย่างเมปปาสตูดิโอครับ ซึ่งก็เป็นเจ้าเดียวกันกับ Attack on Titan นั่นแหละ เรื่องคุณภาพของงานภาพเนี่ยก็คงจะไม่ต้องกล่าวถึงกันมากมาย เพราะทุกคนเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วครับว่ามันดีขนาดไหน สิ่งที่ผมชอบที่สุดของภาคเซโร่ก็คือพล็อตแล้วก็ตัวละครครับ พล็อตทั้งหมดของเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นจากโอคัตสึยูตะล้วนๆเลย ความเป็นมาของเขา ความสัมพันธ์ของเด็กหนุ่มและคำสาปลิกะ ที่มาของเรื่องราวนี้เนี่ยมันระดับหนัง horror ได้เลยนะครับ และมันก็เป็นจุดเด่นของ jujutsu kaisen อยู่แล้วด้วย ในการที่จะบิวอัพเรื่องราวที่มืดมน เต็มไปด้วยโศกนาฏกรรม แต่ถ้าจะให้บอกนะครับ ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยชอบโอคัตสึมากกว่าอิตาโดรินะครับในภาคหลักซะอีก ดูเขาเป็นตัวละครที่มีมิติมากกว่า พลังก็เท่ ไหนจะเรื่องของตัวเขาแล้วก็คำสาปอีก การดำเนินเรื่องในเซโร่ก็ดีเช่นเดียวกันครับ เป็นการนำตัวของโอคัตสึเข้ามาผูกกับโลกกับโรงเรียนไสยเวทได้อย่างไร้รอยต่อ อีเวนต์ต่างๆ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำได้น่าสนใจด้วย นำพาไปสู่การต่อสู้ที่บีบคั้น ดุเดือด เต็มไปด้วยแผนการ แม้หลายๆอย่างเนี่ยจะดูมีจุดโหว่นะครับ แต่การเฉลยในตอนท้ายของมันก็ฟังขึ้นแล้วก็สมเหตุสมผล ฟังมาถึงตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่า jujutsu kaisen ซีโร่เนี่ยจะดีเลิศไร้ที่ติเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ อย่างน้อยก็สำหรับพวกเราหมีมูฟวี่แล้วกันนะครับ การแบ่งบทเนี่ยดูเหมือนจะเป็นปัญหาของเซโร่ครับ แล้วทำไมผมถึงใช้คำว่าดูเหมือน เดี๋ยวจะมาเฉลยแล้วกันครับ เรารู้อยู่แล้วแหละครับว่า jujutsu kaisen เนี่ยมีตัวละครเยอะขนาดไหน เอาเฉพาะแก๊งตัวหลักอย่างโกโจ แล้วก็เหล่าแก๊งสามสหายมาคิแพนด้าแล้วก็โทเกะเนี่ยใน The Movie นี้เนี่ยพวกเขายังเป็นเด็กปีหนึ่งอยู่ครับเมื่อโอคัตสึเข้าสู่โรงเรียนก็ต้องมาทำความรู้จักพวกสามสหาย ซึ่งมันก็เป็นปกติตามบทนี่แหละครับ ไม่ได้มีอะไรผิดแปลก ถ้ามองในแง่ของพล็อตนะครับ ก็เข้าใจครับว่าตัวละครที่เพิ่งเจอกันก็ต้องทำความรู้จักกัน แต่ประเด็นก็คือมันไม่สนุกครับ เพราะว่าคนดูทุกคนที่นั่งดูอยู่ในโรงเนี่ยผมรับประกันนะครับว่าทุกคนเนี่ยรู้มากกว่าตัวละครอยู่แล้วครับ พวกเรารู้จักตัวละครทั้งสามมาอยู่แล้วในฉบับซีรีส์หลัก ปมต่างๆในใจอะไรเนี่ยก็รู้หมดแล้วด้วยซ้ำ พอมาเจอซ้ำอีกเนี่ยอารมณ์มันก็คล้ายๆกับเรากำลังนั่งดูซีซั่นหนึ่งใหม่อีกรอบครับ แต่เปลี่ยนตัวละครจากอิตาโดริเนี่ยเป็นพ่อหนุ่มขี้โลกแทน ซึ่งส่วนนี้เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ถ้าหนังเนี่ยจะแบ่งพื้นที่ไปให้ความสัมพันธ์ของริกะและโอคัตสึบ้างครับ ผมคิดว่าส่วนนี้มันเป็นส่วนที่ควรจะต้องถูกโฟกัสมากกว่านี้ คิดว่ามันเป็นส่วนที่น่าสนใจอย่างแท้จริงของเรื่องนี้ นอกจากการปูเรื่องในช่วงต้นแล้ว คำสาปตนนี้ เธอก็แทบจะหายไปเลยครับ กว่าจะโผล่มาอีกทีเนี่ยก็เกือบจะจบแล้ว โอเคแหละครับ มันอาจจะเป็นข้อจำกัดใดๆก็ตามแล้วแต่ที่เธอไม่สามารถโผล่ออกมาได้ แต่เชื่อเลยครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้โผล่มาเนี่ยอะไรมันก็โผล่มาได้ทั้งนั้น มันมีแนวทางทำได้อยู่แล้วครับ จะมาเป็นเสียงกระซิบข้างหู มาเป็นความคิด จะคุยกันในฝันอะไรก็ได้ทั้งนั้นครับ หลายร้อยหลายพันเหตุผลเลยที่จะสามารถทำให้น้ำหนักความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยมันเพิ่มขึ้น ไม่ใช่แค่โผล่มาช่วงต้น โผล่มาช่วงท้ายแล้วก็จบไปแบบนั้นครับ เพราะท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนยังไม่ลืมครับ jujutsu kaisen ซีโร่นั้นเป็นเรื่องราวของพวกเขา ถ้าเกิดว่ามีเวลาให้สองคนนี้มากขึ้น ผมเชื่อว่าฉากสุดท้ายไคลแม็กซ์น่าจะบีบคั้นอารมณ์ได้จนสุดทางมากกว่านี้ ง่ายๆเลยก็คือบทของคู่พระนางเนี่ยน้อยเกินไปครับ โดนคนอื่นแย่งซีนไปหมด ไหนจะเรื่อง fan service ไหนจะคนนั้นต้องออกมาฟัน ไหนคนนี้ต้องใช้ดาบ ไหนคนนั้นจะต้องโชว์พลัง เต็มไปหมดเลยครับ และต่อมาเนี่ยก็จะขอพูดถึงส่วนที่สำคัญที่สุดของการ์ตูนโชเนนก็คือฉากบู๊นั่นเองครับ มันทำได้ดีไหมสำหรับ jujutsu kaisen ซีโร่ นี้ก็ต้องบอกว่ายังรักษามาตรฐานเดิมได้ครับไม่ได้ด้อยไปกว่าในแอนิเมชันที่เราได้เคยดูมาเลยแถมยังมีรายละเอียดที่มากขึ้นเอฟเฟกต์จัดเต็มสมกับเป็นหนังโรงมากยิ่งขึ้นครับแต่ทว่าซีนบู๊เหล่านั้นเนี่ยกลับไม่ต่อเนื่องสักเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะกับฉากไคลแม็กซ์ครับซึ่งเกิดในหลายสถานที่และที่สำคัญก็คือตัวละครเนี่ยเขาก็แบ่งคู่บู๊กันตามสไตล์โชเนนนั่นก็ทำให้การตัดไปตัดมาระหว่างทางเนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรและเช่นเคยครับพี่โอคัตสึของเราก็โดนกิน screen time ไปทำให้ผมรู้สึกว่ามันน้อยไปนิดนึงไม่แน่ใจว่าที่ผมรู้สึกแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าชอบตัวละครนี้มากกว่าคนอื่นหรือเปล่าก็เลยรู้สึกแบบนั้นเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็ถึงช่วงสรุปแล้วครับนั่นเนี่ยคือความรู้สึกของผมเกี่ยวกับ jujutsu kaisen ซีโร่ เรื่องนี้ครับมันก็เป็น jujutsu kaisen แบบที่เราคุ้นเคยยังคงความเข้มข้นและก็สนุกดุเดือดอยู่เช่นเคยครับความรู้สึกขาดขาดเกินๆบางอย่างในหนังเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้เกิดจากการกำกับแต่อย่างใดแต่เป็นแนวทางของมันซะมากกว่า jujutsu kaisen ซีโร่ นั้นเหมือนเป็นส่วนเสริมที่ตั้งใจทำมาเพื่อให้เราได้ติดตามตัวซีรีส์หลักต่อครับหรือแม้แต่ทำมาเพื่อคนที่ยังไม่เคยดูภาคหลักเลยได้เปิดใจสัมผัสเรื่องราวเหล่านี้ดูครับนี่น่าจะเป็นเหตุผลที่ว่าตัวเซโร่นั้นมีการปูเรื่องต่างๆนานาเยอะทั้งที่มันเคยเล่าเรื่องราวเหล่านี้ไปแล้วด้วยซ้ำครับเราเนี่ยก็เลยเดาว่าเขาน่าจะทำเพื่อคนดูใหม่ๆด้วยเพิ่มฐาน fanbase ขึ้นไปอีกตัวเรื่องที่เป็น prequel เองก็เหมาะสมกับการทำแบบนั้นครับ เจ็ดจุดแปด เต็ม สิบ จาก mheemovie นี่คือระดับความพอใจที่มีต่อหนังเรื่องนี้ครับสนุกครับดูจบแล้วเนี่ยก็อยากจะดูซีซั่นสองต่อแบบอดใจแทบจะไม่ไหวแล้วแหละครับมันทิ้งปริศนาคาใจหลายอย่างเอาไว้ให้ตามต่อแล้วก็ตัวหนังเนี่ยมี end credit ด้วยนะครับอย่าเพิ่งรีบลุกกันละและเช่นเคยนะครับสิบปากว่าเนี่ยก็คงจะไม่เท่าตาของคุณได้เห็นด้วยตัวเองครับการเดินทางของโอคัตสึและคำสาปลิกะจะฝากความประทับใจไว้ให้คุณได้หรือเปล่าต้องพิสูจน์ด้วยตาของคุณเองครับโดยเฉพาะกับใครที่เป็นสาวกของภาพยนตร์เรื่องนี้เออไม่ใช่สิแอนิเมชันเรื่องนี้ครับไปพิสูจน์ด้วยตัวของตัวเองภายในโรงครับวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้กับ jujutsu kaisen ซีโร่ ทุกโรงภาพยนตร์ครับ